สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับ อีซูซุนครพนมผมเซลกุ๊กครับ
ครับผมเซลจันเจ้านะครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่
วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารครับ
วันนี้เราจะมารีวิว
กับเจ้า Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบสาม โมเดลใหม่ของเรานะครับผมมีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับผมทั้งภายนอกภายในออปชันที่เพิ่มให้มานะครับผมเรามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรเปลี่ยน
นะครับ
เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยนะครับสำหรับเจ้าโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ กระจังหน้านะครับผมเราจะมีสีโทนใหม่นะครับ จะเป็นสีออกทองหน่อยนะครับ จะเป็นสีเข้มขึ้นนะครับ ด้านนอกนะครับที่เปลี่ยนไปเลยก็จะมีสีที่เพิ่มมานะครับ สีน้ำเงิน Blue Glacier เหมือนคันนี้นะครับ อ่าแล้วก็มี ชายกันชนล่างใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาตัว Ultimate หรือว่าเกรดท็อปสุดของเรานะครับ จะมีล้อดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม ส่วนทางด้านท้ายนะครับที่เพิ่มมาก็จะเป็นชายกันชนล่างใหม่นะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับที่เพิ่มขึ้นมาเป็น smart tailgate สามารถเปิดฝาท้ายได้แบบ step sensor นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ
สำหรับภายในของ Isuzu Mu-X โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมมาในโทนสีใหม่นะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผม เบาะนะครับหุ้มด้วยวัสดุ Coolmax นะครับผมลดการสะสมความร้อนเมื่อจอดตากแดดนะครับสองคู่หน้านะครับคอนโซลสีน้ำตาลเหมือนกันมาด้วยคิ้วขอบสีน้ำตาลทองนะฮะเจ้าเครื่องเสียงนะครับผมหน้าจอ ดี วี ดี เก้า นิ้ว พร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยข้างซ้ายและก็ระบบ Cruise Control นะครับผมควบคุมความเร็วอัตโนมัติข้างขวานะครับผมทำงานร่วมกับเรดาร์กล้องข้างหน้า สอง ตัวนะครับ ส่วนห้องโดยสารตอนสองนะครับผมมาในโทนสีน้ำตาลเข้มเหมือนกันนะครับผม โอ อาร์ กว้างขวางนะครับผมปรับเอนเบาะได้นะครับผมคอนโซลกลางนะครับผมมีปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์พร้อมกับช่อง ยู เอส บี สอง ช่องนะครับสะดวกสบายในการชาร์จโทรศัพท์และก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในรถนะครับ ส่วนในการพับเบาะ ขึ้นตอนสาม นะครับง่ายมากครับเพียงแค่ยกคันโยกนะครับผมก็สามารถพับขึ้นมา ง่ายดายนะครับไม่ยุ่งยากเรามาดูความกว้างของห้องเก็บสัมภาระกันนะครับโดยการพับเบาะตอนสามนะครับเพียงแค่ดึงนะครับสายดึงมาข้างหลังนะครับแล้วก็ผลักไปข้างหน้า นะฮะเราสามารถเก็บสัมภาระชิ้นใหญ่ได้นะครับผมแล้วต่อไปเราก็ไปดูระบบ Step Sensor กันนะครับ ส่วน Step Sensor นะครับการทำงานของเขานะครับผม ต้องล็อกประตูทั้งหมดก่อนนะครับถึงจะทำงานเกี่ยวกับ Step Sensor ของประตูหลังได้นะครับเรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับผม เซ็นเซอร์จะมีอยู่สองตัวด้านหลังนะฮะซ้ายขวาเราเข้าที่เซ็นเซอร์ด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็ก้าวถอยออกมานะครับประตูก็จะเปิดอัตโนมัติ อ่าแล้วทีนี้เราจะมาทำการปิดนะครับก็เหมือนกันครับผมเราก็เดินเข้าไปนะครับผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ประตูก็จะปิดอัตโนมัตินะครับผมเป็นการเสร็จสิ้นการทดสอบระบบ Step Sensor ประตูท้าย Mu-X โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
สำหรับระบบความปลอดภัยนะครับหรือว่า ADAS นะครับเราจัดให้เต็มสำหรับ Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ACC นะครับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู นะครับเตือนก่อนกันชนด้านหน้าแล้วก็เบรกให้อัตโนมัตินะครับระบบ Turn Assist นะครับ with AEB นะครับจะเบรกให้อัตโนมัติเมื่อเลี้ยวขวาแล้วมีรถผ่านมานะครับผม ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับหรือว่า Blind Spot Monitoring นะครับผมระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับแจ้งเตือนขณะถอยจอดรถนะครับมีให้ใน Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะครับ สำหรับ Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะครับมีทั้งหมด สาม เกรดรุ่นเริ่มตั้งแต่รุ่น Active นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็จะมีรุ่น Elegant นะครับหรือว่ารองท็อปนะครับหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัว Ultimate ด้านหลังของพวกเรานี่นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมช่องทางการติดต่อของเราก็จะมีเพจ Facebook ของบริษัทอีซูซุนครพนมนะครับเบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด สาม หนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเซลกู้ครับ
ผมเซลจันเจ้านะครับ
ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ